ประวัติ พิพลอย กับโพสต์สุดท้ายก่อนจากไปไม่มีวันกลับมา จากเหตุการณ์อุบัติเหตุของเน็ตไอดอลชื่อดัง พิพลอย พัชราภรณ์ อินเทศ รถเก๋งนิสสันจู๊ดสีขาวชนเสาไฟฟ้า แล้วตกลงข้างทาง ภายในรถพบสามี ต๊ะ และลูกอีก2คน น้องจ๊ะจ๋าวัย 4 ขวบ และน้องเจดาวัย 3 เดือนได้รับบาดเจ็บ ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อาการปลอดภัยแล้ว แต่สาวพิพลอยเสียชีวิต ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับต่างแสดงความเสียใจจำนวนมาก จนเกิดแฮชแท็กในทวิตเตอร์ #พิพลอย ก่อนประสบอุบัติเหตุและการสูญเสียครั้งนี้ พลอยและต๊ะสามี ได้พาลูกน้อยไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ภาคเหนือ ซึ่งเธอได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาผ่านโซเชียล ทั้ง Facebook พิพลอย พัชราภรณ์ และ Instagram ไว้จำนวนมาก ซึ่งโพสต์สุดท้ายของเธอใน Facebook คือ ภาพลูกทั้งสองคน ประวัติ พิพลอย พัชราภรณ์ อินเทศ ถือเป็นสาวน้อยเน็ตไอดอลโซเชียลแคมยุคแรกๆ ที่มีผู้ติดตามหลายแสน ปัจจุบันอายุ 24 ปี เกิดวันที่ 3 สิงหาคม 2539 น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ส่วนสูง 157 เซนติเมตร จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรังสิต คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการโฆษณา ที่ผ่านมาหากใครติดตามเธอ จะเห็นความขยันทำงาน รีวิวสินค้า ขายของหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว และลูกๆมาโดยตลอด จนหลายคนยกให้เป็นเน็ตไอดอลประจำใจ ทั้งสวยเก่งและขยันสุดๆ